โอ้ย ไฟแฮงขนาดพี่น้อง วือวือเลย เจ๊กวือสิ โอ้ เฮ็ดผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้ ไฟก็ได้ใจขนาดเลย ปึ๊บ ช่า มันบ่แฮงคืออันเตาแก๊สนะพี่น้อง มันก็เตาฟืนเฮาเนาะ พอดีลมซอยค่ะ นี่ลมซอยนี่ฮะ ลมซอย เจ๊กวือสิผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้ย สี่เมนูพี่แม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกชายสิมาเฮ็ดอาหารให้กินมื้อนี้ โอ้ย พาเล่นแม่เฮือนเล่น พาแม่เล่นเฮือนน้อยแล้วบัดนี้ มื้อแลงก็สิลงอาบน้ำหนองสาแล้วบัดนี้นะ น้องก็มานำให้เมือกินข้าวก็บ่เมือ เจ๊กวือโภชนาทำอาหารให้กินหลายเมนู สี่เมนู ติก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ย่องก็ฮ้ายอีก วือบ่คุณแนว อันสิจะเว้า จะตั้งชื่อเจ๊กวือให้นะ ว่าสิไปเปิดร้านขายอันอาหารจานเดียวอยู่ซีแอตเทิลอยู่ แล้วบ่ได้ไปซ้ำ <laughs> พี่น้อง พี่น้องปิ้นลิ้นนะคะ คนปิ้นลิ้นนะคะ
เอาผสมกันเลยได้ปะ
ไม่ได้ลูก ไม่อร่อย
รสเดียวกันเนาะ
รสเดียวกันกับซาม ให้มันรู้ว่าผัดผักบุ้ง ให้มันรู้ว่าผัดคะน้า ให้มันรู้ว่าหมูกรอบ